กะกำลังมีความสุขกันค่ะเบิ่งแหน่ <laughs> ตะเว็นค่ำคล้อยลอยลงค่ำๆแล้วนะคะ เขาก็เริ่มสิเข้ามาในคอกนอนของเขานะคะ เขามาเคลียร์เล่นเอาอากาศอุ่นๆนะคะห้องนี้นะคะ เขาก็เบิ่งแฮปปี้ดีเนาะค่ะ กำลังเล่นกันเพลินเต้นระบำกันเลยนะคะเนี่ย <laughs> เอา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 โอ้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  ไล่โค้มกันเอา ไอ้นี่กันหลายกันกระโดดเหยียบกันก็โอ้ยเนาะ ไก่ใหญ่เหยียบไก่น้อยนะคะเงียบเลยบัดทีนี้เห็นบ่ เล่นแล้วบ่เบิ่งกันเหยียบกันเลย